ว่าจะได้เครื่องทาง สิมีช่วงสูงช่วงต่ำ ก็สิมีอยู่ส่วนน้อยล่ะสิที่ที่สิบ่ได้น้ำท่วม ส่วนมากแล้วก็ท่วมไปเบิดแล้ว มันก็สิมาสิตกเร่งตกนั่นปานนี้เนาะมันก็สิ เหลือบ่ <laughs> ได้แล้วก็ซนเมียคือเก่า <laughs> ซนเมียตามระเบียบ <laughs> น้ำมันขึ้นหลายแล้วเดะ ฝนมันตกเร่ง ยอดผักบุ้งถึงน้ำ กำลังยอดงามเลย กำลังงามเลยนี่ ยอดอ้ลัวเลย <laughs> แต่ยายบ่เก็บไปกินดอกเพราะว่า ยายอั่นหว่านยาไว้ยาฆ่าหญ้า ยายหว่านไว้ แล้วบัดนี้มันก็อยู่ในดินพอแต่ฝนมา มันก็สิดูดซึมเข้าไปอยู่ในนำกันแหล้ว ยายก็บ่เก็บแล้วเนาะ <laughs> เก็บไปกินบ่ได้ดอก ย้านท้องเสีย จะโน เป็นดงอยู่ นี่ ดงสโน พุ่นข้างหน้า นะ ดงสโน ยุงก็หลาย ตอมมิ่งมั่งมิ่งมั่ง <laughs> ลุยออกลุยเข้าอยู่จั่งซี้แหล้วเฮ็ดจั่งใด หม้องเลิกแหน่หม้อง ตื้นแหน่ <laughs> หม้องนี้เลยแข็งละ สิขึ้นหาเขาละ ถ้าบ่ใส่กางเกงแบบนี้ ก็อันตรายอยู่ หาแมงหาหยังเราบ่เห็นมันเข้า คันเราใส่บูท อันแบบท่อนเดียว บืนมาทางใดเราบ่เห็นเดะแต่ใส่กางเกงซี้มัน มันก็ป้องกันได้ <laughs> เริ่มเซาเริ่มเมื่อยแล้ว ช่วงนั้นเลิกแน่ <laughs> บ่ได้เอาไม้มาแม่นล้มเดะนี่ ยังดีเดะนี่ ตรงนี้เอายามาฆ่าหญ้ามันยังได้ล้มแหวกเป็นทางให้เห็น บ่ หญ้ามันก็เริ่มตายลงมันก็สิเริ่มล้ม แหวกให้เห็นทางถึงมันสิมีน้ำมีเละเราก็ยังพอเห็นทางย่าง เป็นรูออดหลอดออดหลอดไป ทางย่าง ย่างเข้าย่างออกอยู่จั่งซี้แหล้ว สั่งเขาเจ้าเอาแนวกินมาให้ สั่งเขาเจ้าเอาแนวกินมาส่งเราก็สิได้ย่างออกมาเอาจั่งซี้แหล้ว เอารถออกไปซื้อบ่ได้เนาะ ก็ย่างเอาย่างออก <laughs> จนว่าเป็นรูออดหลอดรูสวเห็นบ่ มัน สองชีวิต ยายกับสมุน <laughs> ย่างเข้าย่างออกจั่งซี้แหล้ว ยายไปเขาก็ไป แล่นนำก้นไปกันสองคน สอง สองชีวิต <laughs> คนหนึ่งหมาหนึ่ง คนหนึ่งหมาหนึ่ง ช่วงเนี้ยสิเนินแน่ น้ำทันได้ขึ้นมาถึง มีอยู่โน่นเดียวนี่ โจโกะอยู่ นี่ลงมานี่ ลงไปหาบ้านยาย จะมีน้ำ น้ำนี่ที เลิกเติบอยู่เด่น พูดนะ อืม อืม เห็นบ่นี่ เสีย เพียงแอวเลย <laughs> เพียงแอวเลยน้ำมึงหั่น <laughs> น้ำอยู่ในอัน ที่นั่นมันสิต่ำกว่าอัน มันเป็นไหนามึงหั่น มันสิต่ำกว่าบ้านยายเห็นบ่ มันสิต่ำกว่า เห็นบ่น่ะ ต่ำกว่ากัน พอยายถมขึ้นไง ถมหม้องโตบ้านถมขึ้นแต่หม้องนี้บ้านบ้านถมว่าปีหน้าจั่งสิถม ขังเต็มเลยข้างบ้าน อันนี้ทางเด้นี่ อันนี้พื้นบ้านยาย ยายถมขึ้นคันบ่ถมขึ้นก็ท่วมแหละ ปีก่อน สองปีหรือสามปีก่อน ท่วมขึ้นฮอดโตบ้านตอนที่ยายบ่ทันได้มาถม ท่วมขึ้นไปหมดนี่ท่วมเข้าไปฮอดในบ้าน ยายบ่ทันได้มาเฮ็ดหม้องนี้ บ่ทันได้มาถมดินขึ้น ท่วมเข้าฮอดในบ้านต้นไม้ยายตายเบิดนี่ซุมใหม่ยายเพิ่งมาปลูก ของเก่าตายเกลี้ยง <laughs> เหียแตกเหียแตน ซ้ำสิฮอดเฮียน โอ้ย โอ้ย เหียยาย หย่อยน้ำข้าง เหือ ซ้ำสิบุกมาฮอดเหือแตกเหือแตน บักพริกกะบักพริกเงี้ยนยายกำลังอัน มันมักปลูกน้ำหม่องจั่งซี้เกิดขึ้นจั่งซี้เด้หม่องเราตั้งใจปลูกบ่เกิดเด้ หม่องตั้งใจปลูกบ่เกิดดอก หาลักขึ้นนำกระถาง สุกแล้วบ่ทันได้เก็บ เดี๋ยวก็เก็บ มีอยู่สองต้น กะเลียง สองสามต้น เศร้าหาบหาบซ้ำสิฮอดเรือน ไปแต่ละเที่ยแต่ละเที่ย จั่งซี้ล่ะ ชีวิตก็ได้ไปแบกไปลุยเอา